สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ช่องเล่าเราเกี่ยวสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามคริปติดสัตว์แปลกๆสัตว์ลึกลับนะครับ คราวนี้ ผมขอเริ่มจากสัตว์ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเล่ารายละเอียดของสัตว์ชนิดนี้ในคลิปหนึ่งนะครับด้วยความที่ผมดูข้อมูลในวิกิเนี่ยโอ้โห โคตรยาวนะครับขณะผมลงมาแปลแล้วมาอยู่ใน Word เนี่ยโอ้โหมัน20หน้ามันเยอะมากผมก็ต้อง ย่อมันลงมาสรุปมาใช้เวลานานหน่อยแต่ผมพอไปเจอ อะไรบทความที่มันแยกออกมาแล้วบอกคิดว่าตัวนี้น่าสนใจกว่าผมก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนเลยคลิปหนึ่งจะตามมานะครับนั่นคือตัวมาธา
Why did you say that name?
ใช่มาธานั่นแหละ มาธาคือชื่อของนกพิราบ Passenger ตัวสุดท้าย ไอตัวนกพิราบ Passenger เนี่ยมัน ไม่ได้มีชื่อไทยเป็นทางการเท่าไหร่นะครับบางทีเขาก็เรียกว่านกพิราบโดยสารนกพิราบนักเดินทางนะครับเป็นสายพันธุ์นกพิราบที่สูญพันธุ์ไปแล้วซึ่งเอาจริงเนี่ยคือชื่อนกพิราบเนี่ยเราคงไม่คิดหรอกว่า มันจะเป็นสัตว์ที่จะใกล้สูญพันธุ์ได้หรือมาสูญพันธุ์ไปได้นะครับเพราะดูอย่างบ้านเราดิ บ้านเรานี่คือบินว่อนไปหมดเลยนะครับยิ่งในสวนสาธารณะที่เขามีการให้อาหารนกพิราบเนาะมันก็บินว่อนเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ในยุคอดีตเนี่ยมันมีสายพันธุ์หนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะขอพูดถึงตัวสุดท้ายที่ตายไปเมื่อนานมาแล้วเช่นกันนะครับนั่นคือตัวมาธานะครับทำไมต้องพูดชื่อนั้นโดยตัวมาธานะครับเกิดในปี 1885 นะครับเรียกว่าโอ้โหนับร้อยปีมาแล้วนะครับโดยชื่อของมาธานั้นเนี่ยตั้งตามมาธาวอชิงตันนะครับก็คือเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งในยุคสมัยนู้นของสหรัฐอเมริกานะครับมาธาวอชิงตันไม่ได้ตั้งตามชื่อของแม่ของซุปเปอร์ฮีโร่2คนนั้นนะครับซึ่งตัวศาสตราจารย์ชาลโอทิสวิทแมนแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเขาก็เก็บเหล่านกพิราบเหล่านี้เที่ยวที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อนำมาศึกษานะครับเพราะยุคนู้นเนี่ยขนาดปี 1885 เนี่ย จำนวนของนกพิราบ Passenger เองก็เรียกได้ว่าแทบจะสาบสูญไปหมดแล้วนะครับเหลือน้อยมากๆนะครับโดยพวกเขาเนี่ยได้พยายามจะเพาะพันธุ์หลายอย่างมากทั้งแบบอะไรเอานกพิราบสายพันธุ์อื่นเนี่ยมาอุปถัมภ์ไข่ของนกพิราบ Passenger แต่สุดท้ายความพยายามนั้นก็ล้มเหลวมาตลอดนะครับ จนตัววิทแมนเนี่ยต้องส่งตัวมาธาไปยังสวนสัตว์ซินซินนาติในปี 1902 นะครับและเวลาต่อมาในปี 1907 ไม่นานต่อมานะครับตัวมาธาและนกพิราบอีก2ตัวที่เหลืออยู่นะครับเป็น3นกพิราบ Passenger ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับเพราะจริงๆเนี่ยมันยังเหลืออีกนะครับรวมกับพวกมาธาเป็น6ตัวแต่ที่เหลือเนี่ยตายไปหมดเนื่องจากฤดูหนาวนะครับและต่อมาหนึ่งในนกพิราบตัวผู้ก็ตายในเดือนเมษายนปี 1909 ตามด้วยตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับในวันที่ 10 กรกฎาคมปี 1910 นะครับตายต่อเนื่องเลยนั่นทำให้ตัวมาธากลายเป็นนกพิราบตัวสุดท้ายไปทางการยุคสมัยนั้นนะครับในสมัยนั้นเนี่ยจะมีการเรียกว่าไงตั้งเงินรางวัลถึง 1,000 ดอลลาร์สำหรับคนที่ตามหาตัวผู้มาได้เพื่อเป็นคู่ผสมพันธุ์ของตัวมาธานะครับและก่อนที่ตัวมาธาจะตายเนื่องจากโรคลมชักเนี่ยตอนนั้นร่างกายตัวมาธา ก็อ่อนแอลงมากนะครับสวนสัตว์เนี่ยก็พยายามจะสร้างสถานที่ที่แบบจะดูแลอย่างมันให้ดีที่สุดนะครับสุดท้ายมาธาก็ตายลงในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของ 1 กันยายนปี 1914 นะครับ ก็แก่ตามวัยของมันนะครับ มันก็อยู่มานานพอสมควรสำหรับอายุขัยของมัน โดยพบร่างของเธอเนี่ยตายอย่างสงบในกรงของเธอนะครับ โดยอายุของมันเนี่ยคาดการณ์ว่ามันก็น่าอายุประมาณ 17-29 ปีนะครับ เพราะจากมาท่าตายแน่นอนว่าด้วยความที่เป็นสัตว์ตัวสุดท้ายก็คงไม่เผาซากหรือฝังซากนะครับ ร่างของมาท่าเนี่ยถูกนำมาที่บริษัท Cincinnati Ice Company เพื่อทำการแช่ร่างของมันอย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นร่างกายของมันเนี่ยก็จะส่งผ่านอย่างรถไฟด่วนนะครับไปยังสถาบันสมิธโซเนียน ซึ่งตัวอย่างนกพิราบก็ถูกมาถึงในสมิธโซเนียนในวันที่ 4 กันยายนปี 1914 นะครับร่างของมันเนี่ยถึงแม้ถูกแช่แข็งแล้ว แต่พอละลายมาเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับด้วยความที่ยุคสมัยก่อนนะครับ ก็มีปีกขนนกของมันหลุดออกมาบ้างนะครับเขาก็พยายามรักษาร่างกายของมันอย่างเต็มที่รวมถึงมีการผ่าแบบศึกษานะครับแล้วค่อยนำกลับมารวมใหม่ครั้งแล้วก็ดูแลในพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนโดยตั้งแต่ปี 1920 ถึง 1950 เนี่ยร่างของตัวมาธาเนี่ยก็จะแสดงพิพิธภัณฑ์นะครับโดยร่างของมันเนี่ยก็จับคู่กับนกพิราบอีกตัวหนึ่งที่ถูกยิงตายนะครับซึ่งตัวผู้อีกตัวนึงที่ว่าเนี่ยถูกยิงตายในรัฐมินนิโซตาในปี 1873 นะครับจากนั้นร่างของเธอเนี่ยก็ถูกนำไปโซนหนึ่งของเทศกาล Birds of the World นะครับซึ่งโครงการนี้มีมาแต่ 1956 ถึงปี 1999 นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวอันน่าเศร้าของตัวมาธานะครับซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยผมคิดว่าก็จะเล่าเรื่องราวของนกพิราบสายพันธุ์นี้แบบตรงๆเลยนะครับก็ติดตามกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ